ตอนที่ 162 สะบั้นมังกรในฝัน สีซันเป็นคนส่งสาร เป็นลูกคนที่สาม จึงถูกเรียกว่าสีซัน เด็กหนุ่มร่างกายกำยำแข็งแรง มีพละกำลังมาก น่าเสียดายเกิดช้าไป10 ปี ไม่มีวาสนาเข้าร่วมสงครามชนชิว ไม่ได้สร้างผลงานความชอบใดๆ ผู้เฒ่าหลิว หัวหน้าจุดพักม้าวัดจีหมิงนั้นโชคดี สะบั้นหกกะโหลกศัตรูในสมรภูมิผาซีเลย หลังออกจากทัพเป่ยเหลียงเมื่ออายุมากแล้ว ก็ชิงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเป็นหัวหน้าจุดพักม้า แม้เป็นคนของสองเหลียว แต่เพราะตากตำในสนามรบมายาวนาน สุขภาพไม่สู้วัยฉกรรจ์ กลัวอากาศหนาวเย็นของทางเหนือ จึงย้ายรกรากมาทางใต้ ยามว่าง มักเล่าเรื่องการรบแห่งเก้าแคว้นสมัยชุนชิว ว่าน่าตื่นตะลึงสะท้านวิญญาณถึงเพียงใดให้สีซันฟัง มักยกย่องว่าเป่ยเหลียงอ๋องเป็นวีรบุรุษ ฝอยฟุ้งน้ำลายกระจายเต็มหน้าคนทุกครั้ง เฒ่าหลิวโปรดปรานสุราดังชีวิต ขณะเล่าเรื่องเก่ากลิ่นสุราฉุนเป็นพิเศษ คนสงสาร10 กว่านายรวมสีซันด้วย ล้วนชอบฟังเฒ่าหลิวเล่าเรื่องเขม่าวควันในสนามรบ ฟังเรื่องเดิมเรื่องเก่า ซ้ำไปซ้ำมาไม่มีเบื่อ สีซันแทบอยากให้พ่อแม่เบ่งเขาออกมาเร็วกว่านี้ อื่นใดไม่กล่าวถึง บัดนี้สถานการณ์ใต้ฟ้าสุขสงบ ชาวบ้านในชนบท ต่อให้ยากจนลำบากย่ำแย่อย่างไร ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเรื่องถูกบั่นคอ ดูแลที่นาไม่กี่หมู่ ทุกครัวเรือนดีชั่วยังมีความหวัง ปีที่มีหิมะตกหนาหลายเชี้ย เมื่อก่อน ชาวบ้านมักถอนหายใจว่า อากาศเช่นนี้จะมีผู้ใดดำรงชีวิตต่อไปได้ แต่บัดนี้แตกต่างไปแล้ว นั่งมองหิมะข้างเตา ยังยิ้มกล่าวว่า หิมะมงคลเป็นลางแห่งปีอนุดมสมบูรณ์ สีซันไม่เคยอ่านตำราไม่รู้จักหนังสือ แต่ยังคงเข้าใจหลักการเหตุผล เฒ่าหลิวว่าจุดพักม้านี้ เป่ยเหลียงอ๋องสร้างขึ้นด้วยมือตนเอง 30 ลี้หนึ่งจุดพักม้า ผู้ใดกล้าหักเงินเดือนของคนส่งสารและทหารประจำการจุดพักม้า ไม่ว่าจะใหญ่โตมาจากที่ใด ล้วนถูกบั่นคอคาที่ ยิ่งกว่านั้น สีซันยังแซ่เดียวกับเป่ยเหลียงอ๋องควบต้าจู้กัว หลังกลายเป็นคนส่งสารแล้ว ทุกครั้งที่วิ่งมาส่งสารขยันขันแข็งเป็นพิเศษ คิดเพียงว่าไม่อาจทำให้แซ่สีเสียชื่อ ปีกลายจุดพักม้าจีหมิง พบกับสินค้าที่ต้องเร่งส่งระยะทาง600ลี้ไปยังทางเหนือเป็นครั้งแรก สุขภาพและฝีมือการขี่ม้าของสีซันเป็นเลิศในจุดพักม้า จึงรับภารกิจหนักอึ้งนี้อย่างไม่เกี่ยงงอน คาดไม่ถึงว่า ในเคราะห์ดีย่อมมีเคราะห์ร้าย สีซันที่เฒ่าหลิวคิดปลูกฝัง เกิดเรื่องไม่คาดคิดระหว่างทาง ขณะส่งมอบสินค้าแก่จุดพักม้าถัดไป ถูกฟ้องร้องว่าสินค้าเสียหาย ขันทีรับมอบสินค้ากรีดร้องเสียงแหลม ราวบรรพชน18รุ่นตกตาย ตวาดว่าจะประหารสีซันทั้งโคตร สีซันไม่เคยพบเห็นสถานการณ์ใหญ่ แต่ได้ยินได้ฟังจากเฒ่าหลิวก็ทราบว่า ขันทีที่ออกมาปฏิบัติงานให้เชื้อพระวงศ์ กระทั่งขุนนางขั้นสามยังไม่อาจล่วงเกิน ตอนนั้นจึงโขกศีรษะขอร้องให้อภัย หวังเพียงขันทีหน้าขาวไร้เขาผู้นั้น สังหารเขาเพียงคนเดียวเพื่อระบายโทสะ ขันทีนั่นไหนเลยแยแสคำวิงวอนของพวกกระจิบกระจ้อย บีบขุนนางใหญ่ในจิ้นหลายท่านให้แสดงท่าที กล่าวว่า นี่คือลิ้นจี่สดใหม่ที่เนียงเหนียงต้องการ รักษาความสดด้วยกล่องน้ำแข็ง คนส่งสารสมควรตาย กระแทกจนกล่องแตก กล่องนี้เดิมทีพันช่างยากหาซื้อ ลิ้นจี่ที่ส่งมาจากชายแดนทางใต้ยังล้ำค่ากว่า ขันทีสีหน้าอึมครึม ถามว่าสมควรตายหรือไม่ ขุนนางได้แต่ผสมโรงว่าสมควรตาย สีสันจะไม่ยอมรับชะตากรรมได้อย่างไร แต่ไม่ทราบเสียงเกือกม้าสะท้านสะเทือนดังขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แม่ทัพผู้หนึ่งที่รายล้อมด้วยนักรบใส่ชุดเกราะหลายร้อย เดินเข้ามาในจุดพักม้า เห็นสถานการณ์นี้เข้า ก็ชักดาบเปยเหลียงสะบั้นศีรษะขันทีผู้นั้น ร่วงตุ๊บตกพื้นทันที แม่ทัพให้สีสันลุกขึ้น ยิ้มถามขุนนางประจำจิ้นที่เงียบเป็นเป่าสากว่าสังหารทหารประจำจุดพักม้าโดยพละการสมควรตายหรือไม่ ขุนนางเหล่านั้น ตอบว่าสมควรตายเป็นครั้งที่สองในหนึ่งวัน สีสันรอดชีวิตจากความตายราวฝันไป สุดท้ายถึงทราบว่า แม่ทัพผู้นั้นคือเป่ยเหลียงอ๋อง บัดนี้ สีสันหน้าไร้สีเลือด ยังคงควบม้าห่อตะบึงโดยไม่สนใจสิ่งใด สะพายย่ามใบหนึ่งไว้ข้างตัว เหงื่อไม่ไหลอีกต่อไปแล้ว ริมฝีปากแตกระแหงเหลือเพียงเส้นโลหิต สองตามองถนนหนทางไม่ชัดเจนแล้ว ม้าที่ควบขี่ก็ไม่ทราบจะยืนหยัดได้นานเท่าใด เมื่อคืนทหารม้าควบม้า800ลี้เร่งด่วนถึงจุดพักม้าจีหมิง เฒ่าหลิวเห็นแล้วตระหนกเสียขวัญไม่เบา ทหารนายนั้นส่งเอกสารทางการมาถึงก็กล่าวเพียง ราชโองการส่งเขาหลงหูมอบให้ต้าจู้กัว จากนั้นทั้งคนทั้งม้าก็ล้มตายเพราะสิ้นแรง เท่าหลิวกวาดมองรอบตัว มีเพียงสีสันไม่พูดไม่จา รีบจูงม้าที่ทนุถนอมเสียยิ่งกว่าภรรยาออกจากโรงเลี้ยงม้า ปลดสัมภาระแล้วมัดไว้บนลำคอ ม้าเร็วแรงแซ่ ห่อตะบึงสู่เขาหลงหูโดยตรง จุดพักม้าที่เป่ยเหลียงอ๋องจัดสร้างมีเกือบ 2,000 แห่ง เคยกล่าวว่า ทหารประจำการจุดพักม้ากินบำเหน็จบำนาญต้องสู้ตายหนึ่งอาชานำหน้า สีสันหยาบกระด้าง เอ่ยหลักการใหญ่ไม่ออก แต่รู้ในแห่งคำว่าหนึ่งอาชานำหน้าดี บัดนี้เพลานี้ สีสันเหลือเพียงเฮือกสุดท้าย แทบเป็นคนตายไฟใกล้ดับมอด บอกตนเองไม่หยุดว่า อีก20 ลี้ก็ถึงแล้ว ยืนหยัดอีกสักหน่อยไม่อาจตาย หากหน่วงเหนี่ยวการใหญ่ของเป่ยเหลียง รู้สึกผิดต่อบุญคุณช่วยชีวิตครั้งนั้น สีสันจะมีหน้ายืนอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร ท่ามกลางสายตาขุ่นมัว คนผู้หนึ่งลอยลิ้วเข้ามา ขาหน้าม้าของสีสันอ่อนยวบ ม้าล้มตายคาที่กลางกองฝุ่นดิน สีสันถูกเหวี่ยงตกลงจากม้าอย่างแรง กลิ้งหล่นบนถนน มองหน้าตาของคนผู้นั้นไม่ชัด เห็นเพียงชุดนักพรตเลือนลาง จึงกำสัมภาระไว้แน่น พยายามสุดกำลังเอ่ยเสียงแหบแห้ง ทหารสีจุดพักม้าจีหมิง800 ลี้เร่งด่วน วิงวอนท่านนักพรตไปเขาหลงฮู นักพรตยอบตัวลงแล้วพยักหน้า สีซันพยายามหันไปมองม้ารัก แล้วมองไปทางเขาหลงหู กระแสปราณสะบั้นสิ้น ถึงกับตายตาไม่หลับ นักพรตวัยกลางคนทอดถอนใจแผ่วเบา ปิดตาทหารผู้นี้ ปลดสัมภาระเปิดออกดู เห็นราชโองการสีเหลืองสดม้วนหนึ่ง มือขวาถือราชโองการ มือซ้ายไพล่หลัง ปลายเท้าแตะพื้น ท่าร่างดั่งสายลงทะลวงตะวัน รวดเร็วฉับไว ผู้คนไม่อาจเห็นโฉมหน้าที่แท้จริง นักพรตวัยกลางคนทะยานพุ่งเข้าโดยตรง จนถึงใต้ธงอักษรสี โยนราชโองการออกแล้วหมุนตัวจากไปไกล หาธนูกลางฟ้านิ่งค้าง ไม่ซัดพุ่งไปด้านหน้าและไม่ตกลง จนนักพรตหายลับไป ถึงร่วงกลูลงพื้น เหตุการณ์พันจินผูกผมเส้นเดียว ในที่สุดเพราะราชโองการม้วนนี้ นักพรตเหลืองม่วงบนเขาปลอดภัยไร้เรื่องราว คืนนี้ จิตเอกะของนักพรตวัยกลางคน ซึ่งไม่มีชื่ออยู่ในสารบบของเขาหลงหูออกจากร่าง ท่องทะยานมายังเขาคังหลู เห็นซื่อจือรับยันเทวาเหน็บไว้ที่หว่างเอวอย่างขอไปที แล้วชักสองดาบออก นักพรตวัยกลางคนที่ยืนบนหัวมังกรเอ่ยว่า นักพรตต่ำต้อย เคยพบสีเสียวที่เชิงเขา สีเฟิ่งเหนียนจดจำเรื่องในอดีตที่เคยได้ฟังจากฉูลู่ซันได้ จึงเงยหน้าถามว่า ท่านคือนักพรตส่งราชโองการที่เชิงเขาหลงหูหรือ นักพรตวัยกลางคนตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ถูกต้อง สีเฟิ่งเหนียนลังเลไปครู่หนึ่ง กระชับสองดาบ ก่อนค้อมเอวคำนับ สีเฟิ่งเหนียนคารวะท่านเซียน บิดาข้าเคยกล่าวว่าบนเขาหลงหูมีผู้ปลูกโป่งอัศจรรย์อันดับหนึ่ง ไม่ใช่ฉีเสียนเจินผู้บรรลุเซียนเมื่อ50 ปีก่อน นักพรตวัยกลางคนไม่ใส่ใจแม้แต่น้อย เพียงก้มตามองสีเฟิ่งเหนียนและยันเทวาเล่มนั้น สีเฟิ่งเหนียนยังคงค้อมศีรษะ ถามว่า ข้าน้อยสงสัยยิ่ง เหตุใดท่านบรรลุเซียนได้แต่ไม่ยอมบรรลุ เข้าประตูสวรรค์ได้แต่ไม่เข้า นักพรตวัยกลางคนเอ่ยเสียงราบเรียบ นักพรตต่ำต้อยแซ่เจ้า แซ่เดียวกับโอรสสวรรค์อย่างนั้นหรือ วาจาสั้นๆเพียงไม่กี่คำ เพียงพออธิบายปริศนามากมาย เหตุใดมหาเทพจารย์รุ่นก่อนใช้อายุไขตนเองต่ออายุไขให้ฮ่องเต้พระองค์ก่อนโดยไม่เสียดาย เหตุใดราชสำนักมีราชโองการแต่งตั้งเขาหลงหูครั้งแล้วครั้งเล่า ยกระดับมรรคาสถานแห่งนี้ให้สูงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เหตุใดเจ้าตันผิงเทพจารย์แห่งยุค ดังมัจฉาได้น้ำในนครหลวง เหตุใดนักพรตไปเหรียญถึงได้เป็นที่โปรดปราน สองมือสีเฟิ่งเหนียนสั่นเทิม เงยหน้ากัดฟันเอ่ยว่า ท่านเซียนอยู่นอกเหนือโลกิยะแล้ว นักพรตที่คาดเดาอายุและความลึกซึ้งของตบะไม่ออก ยิ้มผิวเผินเอ่ยว่า เคยได้ยินหรือไม่ ว่าหนึ่งคนบรรลุเซียนไก่สุนัขพลอยขึ้นสวรรค์ ยิ่งกว่านั้นข้ายังไม่บรรลุเซียน ปกป้องรุ่นหลังแล้วเป็นอันใดเล่า สีเฟิ่งเหนียนถามไม่ลดละ สอบถามอีกครั้งว่า ไม่ทราบครั้งนี้ ท่านเซียนมาเยือนด้วยจิตเอกะออกจากร่าง มีสิ่งใดชี้แนะ นักพรตวัยกลางคนกลับไม่ตอบ แต่ชี้นิ้วไปยังด้านหลังสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนไม่กล้าหันไปมอง กลัวว่าจะตายโดยไม่รู้ตัว นักพรตขมวดคิ้ว แม้ข้าไม่อาจเรียกว่าอริยบุคคล แต่ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อยกับรุ่นด้อยอย่างเจ้า ตอนนั้นกับสีเซียวก็เป็นเหตุผลเช่นนี้ ลูกหลานย่อมมีวาสนาของตน ขอเพียงไม่ใช่ถูกผู้อื่นจงใจทำให้เบี่ยงเบน ต่อให้แผ่นดินล่มตระกูลสลาย ข้าก็ไม่ยื่นมือเข้าแทรกลิขิตสวรรค์ สีเฟิ่งเหนียนถึงหันไปมอง ก่อนเบิกตาโพลง ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อใด ด้านหลังตนมีหมั่งยักษ์ขดตัวแลบลิ้นอยู่ ประจันหน้ากับมังกรฟ้าตัวนั้น มังยักษ์ปะทะมังกรฟ้า มังยักษ์ที่ขดตัวครองพื้นที่แทบทั้งภูเขา ผงาดอย่างไม่หวั่นเกรง สีเฟิ่งเหนียนเคารพยำเกรงมังกรฟ้าสีเหลืองทองที่โผล่หัวขึ้นมาอย่างยิ่ง แต่ไม่ทราบเหตุใด ไม่หวั่นกลัวมังยักษ์สีขาวหิมะตัวนี้แม้แต่น้อย แต่รู้สึกสนิทใกล้ชิดจากก้นบึ้งแห่งหัวใจ ส่วนมังยักษ์เมื่อเห็นสีเฟิ่งเหนียนหันมาก็ก้มหัวขนาดใหญ่ลงมาถูไถหน้าผากสีเฟิ่งเหนียน มังกรฟ้าคล้ายโกรธคึ้งมังยักษ์ รังสีม่วงที่พ่นจากปากยิ่งเข้มข้นขึ้น ยกตัวผงาดขึ้นเผยให้เห็นครึ่งตัว อ้าปากกลางกรงเล็บ คำรามเดือดดาลใส่เขาคังหลู รังสีม่วงคล้ายเป็นสสาร หลอมรวมเป็นแท่งสีม่วงจู่โจมเข้ามา นักพรตวัยกลางคน ดูเลือนลางคล้ายยืนเหนือสรรพสัตว์ เพียงแต่จ้องมองสังเกตการ มังกรฟ้าคำรามก้อง ไม่เห็นดวงดาวเวหาอีกต่อไป หมู่เมฆม้วนตลบ ถาโถมดังคลื่นคลั่ง รวมตัวเหนือหัวมังกรฟ้า หลายชั้นทับซ้อนยิ่งถี่แน่นขึ้นทุกขณะ เฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียน หวาดกลัวความน่าเกรงขามไร้ใดเปรียบของมังกรฟ้า พลันเสียงคุ้นหูแว่วเข้าหู รีบหันขวับไป มองเห็นคนผู้นั้น ช่วงเวลาคับขันเป็นตายนี่เอง ถึงกับไม่รับรู้ถึงสรรพสิ่งแห่งฟ้าดิน มีเพียงน้ำตาไหลนองหน้า สตรีในชุดขาวแขนเสื้อสะบัดพัดพลิ้ว นางผู้เคยหนึ่งกระบี่ออกจากสุสานกระบี่ เคยสวมชุดขาวลั่นกลองมังกรมัจฉา นางเคยทำโทษให้เขาถือตำรายืนหันหน้าเข้าผนัง เคยสวมรองเท้าที่สีเซียวเย็บให้ด้วยมือตนเอง เคยเข้าวังหลวงตามลำพัง สีเฟื่องเหนียนน้ำเสียงแหบแห้ง เอ่ยเรียกเสียงเบา ท่านแม่ กลัวว่าเสียงเรียกดังแล้วนางจะเลือนหายไปพร้อมสายลม ร่างนางโปร่งแสง ค่อยๆลอยลิ้วเข้ามา คล้ายเทพธิดาตนหวงเหินหาว ลอยคว้างกลางอากาศเหมือนอยากลูบสัมผัสใบหน้าบุตรชาย นักพรตวัยกลางคนในที่สุดก็เปล่งคำ แค่นเสียงเฮ้อเย็นชากล่าวว่า วิญญาณไม่ซ่านสลายขัดต่อวิถีฟ้า นักพรตโบกสะบัดแขนเสื้อ ปัดหัวหมังยักษ์ปักลงพื้น โอสู้ ยังไม่รีบไปปรโลกหรือ สะบัดแขนเสื้ออีกครั้งลมกระโชกรุนแรง สตรีชุดขาวที่ห่างจากสีเฟื่องเหนียนไปไม่กี่เชีย โซเซถอยหลังไปตามลม นางเงยหน้ายิ้มเย็นชากล่าวว่า เจ้าหวงเฉาเช่นนั้นเหตุใดท่านไม่เข้าประตูสวรรค์เล่า สีเฟื่องเหนียนเห็นร่างมารดาเลือนลางไม่กระจ่างซ่านจางเป็นแสงโสม เขาแทบคลั่งโดยสิ้นเชิงแล้ว สองตารื้นแดง ยื่นมือพยายามไขว่คว้า นักพรตวัยกลางคนนั่น สมแล้วที่เป็นเทพเซียนปฐพี อิทธิฤทธิ์ปุโปร่งฟ้า นางผู้ฝืนลิขิตสวรรค์ยากเคลื่อนขึ้นหน้า ปล่อยให้วิญญาณจิตวิญญาณกายซ่านสลาย ยื่นแขนเปล่งแสงริบหรี่ออก คว้าจับมือสีเฟื่องเหนียนไว้ รังสีมัคคาไพศาลแผ่ครอบฟ้าคลุมดินไหลกลูลงมา นักพรตยกฝ่ามือขึ้น บริกรรมเสียงเดือดดาล มัคคาฟ้าสูงส่ง มารชั่วร้ายซ่านสลาย ฟ้าลั่นคลันคลืนในชั่วพริบตา หนึ่งฝ่ามือนักพรตตะปบลง นักพรตผดงมัคคาแทนสวรรค์ สวรรค์ประทานรังสีสังหาร สตรีชุดขาว นับจากเท้าขึ้นมาถึงเอว ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมหมั่งยักษ์ตัวนั้น สีเฟื่องเหนียนน้ำตานองหน้า เจ็บปวดราวหัวใจฉีกปอดขาด ตะโกนเรียก ท่านแม่ นางยิ้มอ่อนโยนสีหน้าเมตตา เฟิ่งเหนียน แม่ดูแลเจ้าไม่ได้แล้ว ช่างตัดใจไม่ลงเสียจริง สีเฟิ่งเหนียนราวมารวิปลาส เอาแต่ส่ายหน้า ชั่ววินาทีนั้น ชีวิตใน20 ปี ปรากฏในห้วงสมองราวขี่ม้าชมบุปผา ผ่านพ้นเร็วรี่ จนปรากฏภาพวาจานั้นของหลี่ฉุนกังว่า ข้ามีหนึ่งกระบี่เบิกประตูสวรรค์ สีเฟิ่งเหนียนเพิ่งรู้สึกทั้งร่างระเบิดแตก ปราณชีพจร เส้นโลหิตเลือดลม และจิตวิญญาณระเบิดปะทุ ทุกสิ่งทุกประการแตกละเอียดไม่เหลือซาก วันนี้ข้าตายใยต้องกลัว ท่านแม่สิ้นแล้ว นักพรตสมควรตาย กระทั่งจิตวิญญาณท่านแม่ก็ขับไล่ คิดว่าข้าสังหารเจ้าไม่ได้หรือ เขาหันไปตวาดดุดันใส่นักพรตและมังกรฟ้า มัคคาฟ้ามารดามันเถอะ ข้ามีหนึ่งดาบสะบั้นมังกรฟ้าได้ ในมือเขาเดิมทีไม่มีดาบ เพียงสิ้นเสียง มังกรยักษ์ไหลกูหลอมรวม อาวุธขาวหิมะเล่มหนึ่ง อยู่ในมือสีเฟื่องเหนียน ข้ามีหนึ่งดาบ สังหารเทพเซียน หนึ่งดาบผ่าเวหา ฟ้าดินพลันเปลี่ยนสี ไร้ซึ่งมังกรฟ้า ไร้ซึ่งเซียน สีเฟื่องเหนียนค่อยๆลืมตา ยอดเขาคังหลู เมฆกระจางลมโชยแผ่ว ไม่มีหลี่ฉุนกังหรือชิงเหนี่ยว ไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงแล้วเร่งรุดมา สีเฟื่องเหนียนก้มหน้ามอง ยันเทวายังคงอยู่ระหว่างนิ้วมือ สองดาบปักอยู่บนพื้นดิน ลองยกมือลูบหน้า ล้วนเป็นน้ำตาที่แท้ฝันไปเท่านั้น เขาหันไปยิ้ม มองอากาศว่างเปล่า สงบนิ่งไร้ซุ้มเสียง เอ่ยพึมพำว่า ท่านแม่ ไปดีเถอะ หันหน้ามาอีกครั้ง มองห้วงดารากาศ เอ่ยชัดถ้อยชัดคำว่า ข้ามีหนึ่งดาบ สะบั้นมังกรฟ้าเทวะได้